สวัสดีครับ คราวนี้ อีซูซุดีแม็ก อาการ ขับไปไฟโชว์ปุ๊บ เครื่องเคก เร่งไม่ขึ้น แต่ดับกุญแจปุ๊บแล้วสตาร์ทใหม่ไปได้อีกหน่อยนึง แล้วก็ 5 นาที 10 นาทีก็จะเป็นอีก เดี๋ยว ตัวเครื่องปี 05-06 อะนะปลั๊กไอ้กล่องปลั๊กหน้าไอ้ 4JK1 อะ เดี๋ยวมาตรวจสอบกันว่ามีโค้ดอะไรค้างอยู่ในกล่องมั่ง นี่นะครับเครื่องตัวนี้ กล่องนู้นกล่องอะไรนะกล่องทานซอน ปลั๊กหน้า 4JK1 ตามนี้ กล่องนู้น เปิดเครื่องสแกนแล้วก็เข้ามาถึงหน้านี้แล้วสแกนเพื่อ คือไอ้ตัวเนี้ยของผมมันไม่สามารถที่จะอ่าน freeze frame ได้ในคือปัญหาที่เกิดในไอ้ขณะเกิดเหตุเกิด set code ขึ้นมานะ มันไม่มีเมนูที่ให้อ่าน freeze frame เดี๋ยวเราจะมาแกะจาก read fault code นี่เอากันแล้วกันนะแกะจากโค้ดเอาเพราะมันเครื่องตัวนี้มัน อ่าน freeze frame ไม่ได้มันไม่ให้อ่านไม่รู้เพราะอะไร มีโค้ดนี้P0195(0 Fuel Pressure Limit Activation Activation อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย โค้ดเนี้ยหมายถึง คือมันหยุดกระทันหันทันทีทันใด มันคือเหมือนดึงปลั๊กออกอ่ะเพราะแล้วก็อย่าลืมว่า SCV ตัวนี้ อันนี้มันเป็นของ SCV นะ Pressure Limiter เนี่ยคือ SCV ไม่ใช่ SCV มันหยุดกระทันหันแต่ต้องไม่ลืมว่าSCV ของ D-Max เขาจะปกติเปิด นะเดี๋ยวมันละไว้ก่อนอันนี้ พอเป็นปกติเปิดปุ๊บถ้าไฟหรือเขาขาดวงจรไปแป๊บหนึ่งก็เท่ากับ SCV จะเปิดกว้างตลอดเวลา ดังนั้นน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะเข้าไปมากเลยใช่ไหมเสียงเครื่องก็จะเกิดอาการเคก เขาก็จะมาเซตโค้ดตัวนี้ให้อีกทีหนึ่งก็คือ เซ็นเซอร์แรงดันราง สูงใช่ไหม นึกภาพออกไหมเพราะว่าถ้า SCV หยุด สายไฟหลุดหรือขาดวงจรชั่วขณะหรือ ติดขัดในขณะที่เปิดกว้างใช่ไหม ก็จะเซตโค้ดแรงดันรางสูงให้ ตามนี้ก่อนอันนี้ที่ผมเข้าใจนะเอาตามนี้นะต่อไปนี่คือPressure Circuit Low Fuel Pressure Regulator Solenoid Control Circuit Low ก็เท่ากับอันเนี้ยเป็น SCV Circuit Low ก็คือ Low or High ก็คือไม่ขาดวงจรก็ช็อตวงจร ดังนั้น ถ้าอย่างเงี้ยผมจะเดาว่า SCV ขาดวงจร เพราะว่าขาดวงจรปุ๊บ จะเป็นปกติเปิดพอปกติเปิดปุ๊บ ก็จะเซตค่าแรงดันรางสูงให้ทันทีเลย เพราะว่า SCV เขามันเป็นปกติเปิด น้ำมันเชื้อเพลิงก็จะเข้าได้เยอะ ตามนี้ ดังนั้นผมจะ มุ่งประเด็นไปที่ SCV กับชุดสายไฟของ SCV ป่ะเดี๋ยวไปตรวจสอบกัน ถอดปลั๊ก SCV ออกมาแล้วก็วัดความต่อเนื่อง จากตัว ปลั๊กจนถึงกล่องก็ไม่ขาดวงจรทั้งสองเส้น แล้วก็มาเจอว่า ไอ้ขั้วข้างในเนี่ย มันห่างกันคือมันจะกดไม่สนิท แล้วก็มีสายไฟถลอกถลอกนิดนึง ตรงนี้ เดี๋ยวจะแก้ไขตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยไปทดสอบกันใหม่ว่าจะหายไหม ทีนี้แก้ไขเสร็จแล้ว มาเดี๋ยวเคลียร์โค้ด เปิดกุญแจใส่ เครื่องสแกนแล้วก็มาเคลียร์โค้ดกัน Clear fault code Yes Clear fault code complete โอเค อ่านไหม ไม่มีโค้ดแล้วนะเดี๋ยวเราไปลองกัน เอาละทีนี้ทดลองขับมาได้10 กิโลแล้ว ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สรุปว่าผ่าน เกิดจาก ปลั๊ก SCV หลวมหลุดคลอน แตะมั่งไม่แตะมั่งตัวพินของเขานะ นี่แหละก็คือทำให้เกิดโค้ดนั้น ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการวิเคราะห์สำหรับเพื่อนๆช่างเนาะเอาละครับ ขอบคุณครับที่รับชมกันคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ